สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอเมนูไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองค่ะ เป็นสูตรน้ำข้นนะคะ วันนี้ทานคีโตค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราคั่วพริกแห้งสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ต้มยำของเรามีรสชาติที่อร่อยนะคะ คั่วเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเราทอดไข่เจียวนะคะ ทั้งหมดสามฟองนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวเหมือนเดิมนะคะ พอไข่เจียวสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำข้นกันค่ะ น้ำข้นของเราวันนี้ไม่ใช้กะทินะคะ เราใช้อะไร เดี๋ยวตามติดตามดูค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปค่ะ ใส่น้ำพริกเผาไร้พิษนะคะ ของ Big Mama นะคะ ซึ่งใช้น้ำมันมะพร้าวในการทำนะคะ หอมอร่อยเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ใส่ข่ากับตะไคร้นะคะ ลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศหนึ่งลูกค่ะ ต้องบอกว่ากลิ่นนี่หอมมากเลยนะคะ อยากให้ได้กลิ่นมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราเติมเห็ดหูหนูสักห้าสิบกรัมนะคะ พอดีมันเหลือในตู้เย็นนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ เติมเห็ดเข็มทองลงไปนะคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ รวมแล้วมื้อนี้เราจะได้โปรตีนทั้งหมด สองร้อยกรัมนะคะ ในการทานครั้งนี้นะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ รอให้เห็ดสุกก่อนนะคะ ต่อไปใส่ฉีกใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ การฉีกใบมะกรูดนะคะ ทำให้เราได้กลิ่นหอมระเหยด้วยนะคะ เรามาปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่เกลือชมพูลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ใครชอบเค็มมากกว่านี้เติมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเติมน้ำส้มตะโนดนะคะ ของ Big Mama นะคะ เพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมนะคะ เป็นน้ำส้มจากธรรมชาตินะคะ ไร้สารเคมีค่ะ เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะคะ ว่าซื้อได้ที่ไหนนะคะ ต่อไปก็เติมพริกสดนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงบุบนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนเล็กน้อยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะต้องเติมวิตซีเอนไซม์ให้กับตัวเองนะคะ ก็คือนั่นคือมะนาวค่ะ มะนาวสดนะคะ เป็นเอนไซม์ที่ดี เป็นวิตซีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ เติมไปเลยค่ะ เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ ชอบรสเปรี้ยวขนาดไหน ลูกหนึ่งสองลูก จัดเต็มเลยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือหอมแดงสดของเรานะคะ นางเอกจุลินทรีย์ที่ดีของเรานะคะ เติมสุดท้ายหลังทุกอย่างสุดค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำข้นเราก็ต้องมีนมนะคะ เราจะใช้เป็นนมอัลมอนด์ค่ะ เพราะว่าวันนี้ทานคีโตนะคะ จะไม่รับน้ำตาลเข้าร่างกายนะคะ ใช้ประมาณเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงนะคะ รสชาติของนมอัลมอนด์เนี่ยนะคะ เวลาใส่เข้าไปก็จะมีความหอมอ่อนๆแบบสไตล์นมอัลมอนด์นะคะ คือกินแล้วก็แบบอร่อยค่ะ บอกเลยว่าใส่นมอัลมอนด์ก็อร่อยมากนะคะ ต่อไปนะคะ เราต้องเติมโอเมก้าทรีค่ะ ก็คือใบโหระพานั่นเองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกัน หน้าตาเป็นยังไงคะ น่าทานไหมเอ่ย อยากบอกว่าอร่อยจริงๆนะคะ มื้อนี้ไร้พิษนะคะ กินแล้วลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย